วิ่งมายัง
พระยังยังจะถามพระอาจารย์คะจะถามพระอาจารย์เบื้องต้นว่าจะสร้างบ้านนะคะแบบไหนดีคะที่จะให้พ่อกับแม่อยู่คือ จะเตรียมแบบไว้ก่อนคืออาจจะยังไม่ดำเนินการ
เอาหรู
เบื้องต้นนะคะสามหลังที่ที่เลือกมา อยากให้พระอาจารย์ชี้
เออ
หลังนี้นะคะ
กระดาษนะ
แล้วก็มีอีกหลังหนึ่งที่พี่หนูชอบแต่หนูไม่ชอบเพราะมันมันอุ่นแสบตาบ้าน
วันใหม่ วันใหม่สอง
ประตู บ่อ ไม่มีประตู
กระจก
ให้ทำบ่อน้ำ
ข้างหน้า
ตกลงหลังนี้ใช่ไหมอากง อ๋อ หลังนี้แต่ทำบ่อ
บ่อ
บ่อ ตรงเขียวๆเนี่ยว่าอาจารย์
เป็น เป็นบ่อนะครับ
ข้างล่างตรงข้างล่างเขียวๆนี่ใช่ไหม ตรงประตู
ประตู นะคะ
โอ้ย มันจริงเหรออาจารย์
อะไร
คำบอกเออคำบอก
อ๋อทำบ่อทำบ่อหน้าประตูอ๋อ
อ๋อทำบ่อ
ขอบคุณค่ะ
ใหญ่ๆสิบเมตร
เดี๋ยวก่อน วางอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์ชี้แนะอีกทีหนึ่ง ต่างๆค่ะอันนี้ถามเบื้องต้น
เข้าใจไหม
ชัยภูมิ
ก็
ก็
สำคัญ
ค่ะ
ตรง
ทำที่ปากห้วยเนี่ย
ใช่ค่ะไม่ค่ะทำที่พี่ซื้อใหม่นะคะ
อ๋อทางเข้า
ค่ะ อะไรนะคะเฮีย
ถามอากงถ้าเนี่ยถ้าถ้าจะห่อ อากงครับซัมปออยู่ไหลทุกเนี่ยถ้านั่งไอใหญ่เปาเนี่ยนั่งนั่งเองเนี่ยแปะแปะเป็นใสๆมาหุ้มได้ไหมครับหรือว่าต้อง
ห่อผ้าค่ะเฮีย
ปิดตา
อ๋อปิดตา
ค่ะ
ผ้าแดงผ้าแดง
แล้วก็
แล้วก็พัน
แล้วก็พัน
พันทั้งองค์ไว้ค่ะ
อ๋อพันทั้งองค์
ค่ะ
ปิดตาแล้วก็หุ้มทั้งหมดเลย
เอาผ้าห่อผ้าผ้าสีอะไรสีเหลือง
ห่อเจ้าของ
เจ้าของ
สีเหลืองหรือสีแดงครับอากง
อคติสูง
อคติ สูง
จะมี เรื่อง
อะไรนะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะพ่อ
อ๋อ
เข้าใจแล้วค่ะพระอาจารย์
อ่ะ
พระอาจารย์มีอะไรชี้แนะอีกไหมคะ
มีอะไรไหมครับ ดึกแล้วใกล้ถึงเวลาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผมเอาผมจะเอานี้ไปวางไว้ที่สี่อยากรู้
พระอาจารย์ค่ะกระถางธูปนี่ถวายอ่วงบ้อมนะคะหรือแค่ตัวกิม ตัวกิมพอ
ตัวจิม พอ เผา มาก คน
ด่า
ด่า
อากงครับ
ค่ะ
ผมจะเอาแผ่นนี้ไปวางที่ตีจังอ้วง ท่านจะได้รับรู้
ครับไปเลยครับ
สาธุครับอากง
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็จะค่อยๆเขียนคนไหนทำบุญก็จะได้ใส่เข้าไป
ครับตามนั้นครับเฮีย
ครับผมอากงสาธุ
จดนะ
จดชื่อ
ค่ะ สำคัญ
สำคัญครับแล้วต้องมีวันเดือนปีเกิดครับไหมไม่ต้องชื่อนะครับอากง
ไม่ครับ ชื่อนามสกุลครับ
ชื่อนามสกุล
จำนวน
จำนวน
จำนวนเงิน
ลำเลขที่แล้วก็เงิน
จำนวนเงิน
โดย
จำนวนเงินที่ทำบุญครับผม
โอ้พระอาจารย์มีลูกศิษย์ฝากถาม แป๊บหนึ่งค่ะชื่อธนดลนิติ โพธานินเกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหนึ่งห้า ปีชวดถามว่าปีนี้ต้องทำบุญเสริมดวงอะไรบ้างสองจะเสริมอย่างไรให้ธุรกิจครีมทาหน้าที่กำลังจะทำประสบผลสำเร็จ
ทำ บุญ
สร้าง
สร้างไทย
ค่ะ แล้วก็ จะเสริมอย่างไรให้ธุรกิจครีมทาหน้าที่กำลังจะทำให้ประสบผลสำเร็จอย่างรวดเร็วและมั่นมั่นคง
กฐินหน้า ตรา เอา มา ตรวจ
ค่ะ
บน ค่า แล หรือตรงปิ่นครับ หรือซุง เฮียง หรือทรงเฮียง
ข้างบนคือตรงปิงบนตรงปิง
แล้วก็ ดวงชะตาเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มักจะถูกโกงจะแก้ไขอย่างไรคะพระอาจารย์
เอาไว้ธนาคารค่อยกูยืม จะแก้ไขยังไงวะอาจารย์
อันนี้อยู่ที่ที่กรุงเทพค่ะ
ยาก
ยากข้อสามยาก ค่ะ ก็จะบอกว่าพยายามอย่าให้ใครยืม
ชวนมา
ชวนมา
วาง หิน นะ
ค่ะชวนนะคะอาจารย์ชวนทุกคนที่ถามอันนี้เสร็จแล้วค่ะแล้วก็อีกคนนึงชื่อนายอำนาจวงทองเกิดวันเสาร์ที่หกมกราคมสองห้าหนึ่งหนึ่งปีบอก ถามว่าตอนนี้ทำงานบริษัทเป็นหัวหน้าพนักงาน จะเกษียณปีหน้าแล้วจะทำเกษตร ว่าจะปลูกทุเรียนนะคะจะรุ่งหรือร่วงครับ
ปี
ปีบอกค่ะอาจารย์
เดี๋ยวปีหน้า
เกษียณปีหน้า
ถ้า ทำ หลัง หลิบซุง ปี หน้า ได้
ค่ะแล้วก็ ก็อันคำถามเดียวนี่ค่ะอาจารย์หมดแล้วค่ะ
อากงครับพี่ๆน้องๆของน้องเล็กเนี่ยเขาก็มีโอนเงินมาแล้วก็จะทำบุญให้ช่วยเสียเปิดฮู้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะส่งไปเขาด้วย
หู ไทยสวย
ผู้ไทยสวย ฮู้ ทำแล้วอันนี้ทำแล้ว โอ้
พก ยา ห่าง ตัว ทั้งปี
ใส่กระเป๋าตังค์
ไม่เฮียทำเป็นหลอด
ห้อยคอ
เป็นหลอด
ค่ะ
ครับห้อยครับ
ห้อยค่ะ
ห้อย
ตัวตามต่ำทั้งปี ห้อย
ห้อยไว้ตลอดค่ะห้อยตลอด
สร้อยทั้งปีครับเฮีย
แล้วถ้าคืออุงอุงอุงตงอะตรง ใส่
อีกเส้นหนึ่งค่ะ
เส้น
เส้นดำๆนี่เหรอตรง
ครับ
ให้ทำแบบนั้นนะ
ไม่มีอะไรกัน
มีอีกไหมคะ
ทำเป็นหลอดนะครับอาจารย์ของเขาไปบริษัทใช่ไหมครับ
อ๋อทำเป็นหลอด อ๋อใช่ใช่
แล้วก็ห้อยเฮีย เข้าใจกัน พัน ก็พันกับ
พันกลับด้าน
นี่นะครับเออเข้าบริษัทเอาใส่ด้วยกันครับเฮีย
อ๋อ
หูน่ะ ได้ จะได้ไม่ต้องใส่หลายอัน
อยู่ที่บ้านฟังไว้ที่บ้าน
อย่า
อย่าห่าง
ห่าง
ตัว
เด็ดขาด
เด็ดขาด
แล้วของพระจังจังเอกเอาออก
ไม่ค่ะของเฮียเราพกไว้
ก็
อ๋อ
ตลอด
พกไว้ตลอดแล้วจ๋าจ้าคืออุงอุงตง
ติดตัวตลอดครับเฮียเอานอนเลยใส่นอนเลยครับ
ติดตัวค่ะตลอดค่ะ
วาง
วาง
หัวนอน
วางหัวนอน
เวลานอนก็
นอนนี้ก็
ได้
ถอด
วางวางอยู่นอน
แต่อย่าลืมลงมาแค่นั้น
แล้วอุงอุงตงของของว่าบ่อบ่อตัวก็ต้องเอาไปด้วย
ครึ่งนั้นอยู่
พกติดตัวตลอดครับผมอันนี้รู้เดี๋ยวเดี๋ยวอยากรับวิธี
ค่ะ
ของบางกง
จบ
จบจบค่ะพระอาจารย์
จบสาธุ
ฮะ
ใคร
ใคร
ชง
ชง
อีก
ที่นี่
อัวโบก็ชง
ปีนี้
อัวโบเซียจัว
พี่จิ๊บปีอะไร ปีชง ถ้าถ้าเถานั้นที่นี่น่าจะหมดแล้วค่ะพระอาจารย์
เอาแล้วของมาชง
มา กาล้อ
ผม
วัน สิวเก้าสิว
ซิวเก้า
คิวเก้า
เก้า
จะ กา
ให้
ให้ ยิงเตีย สามพับ
ครับผมแล้วอัวโบเซียจัวมาพร้อมกันได้ไหม
เฮียออกคนเฮียเฉพาะเฮียครับเฮีย
องเดียว ครับผม
จบ เออ มา ทำ
ความสะ
ความสะอาด
อ๋อเดี๋ยวมามามาช่วยทำอีกครับ
ทุกคน
ค่ะ
นะ
ครับเดี๋ยวจะช่วยทำความสะอาดอยู่ครับอากง
ไปละ
ทุกอากง
อย่าลืม ส่งทุกกระถาง
ค่ะ ขอถวายน้ำอากงหน่อย ถวาย
เฮง
เฮง
ทุกคน รวย ทั้งปี สุข ตลอด สืบ ลิบ สิบ
หยิบสูง
สวง สิบสอง เดือน ไม่ ทุก ทุก สามร้อยหกสิบห้า ราตรี มน
โอ้ย
มน มน